เอาละครับกราบที่ผมมาพบกันแล้วผมรับวิจัยระบบขัดลอกพรสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ 1233 ถึงตอนที่ 1234 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับ ในวันนี้ภูเขาดอมีปราจารย์แห่งเตาธรรมะเป็นผู้นำส่วนปราจารย์แห่งเตานิทานปราจารย์แห่งเตามิติปราจารย์เกิงจิ้นปราจารย์แห่งกูและปราจารย์เดงเหอเราพุทธแห่จากอึ้งขั้นทั้งหกต่างก็เข้าร่วมในการต่อสู้กับแมลงต่อห้านอกจากนี้เราพุทธเต่าผู้จงโคพันจำนวนมากและบรรพบุรุษที่เต่าระดับผู้แก่สูงก็ได้เข้าร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้เช่นกันซึ่งเย่เทียนและจี้เฉินก็ได้เข้าร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้อีกด้วยในอีกด้านหนึ่งของพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์ปราจารย์เอกทองคำนั้นได้เป็นผู้นำโดยมีปราจารย์ชิงโรปราจารย์เจิ้นบูปราจารย์ไปโฮปราจารย์ชิซาคูและปราจารย์คนอื่นอีกมากมายก็เข้าร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้เช่นกันและยังมีเราจาพัดจำนวนมากและบทที่เต่าดาบพุ่งแกสุก็ถูกส่งเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้เช่นกันซึ่งรูปแบบการต่อสู้ของพวกเขานั้นมันดูเหมือนจะเดือกว่าภูเขาดอมินด้วยซ้ำและถึงแม้ว่ากอรังสวรรค์ขั้นเก้าทั้งสามแห่งนั้นจะอ่อนแอไปอย่างมากแต่พวกเขาก็ยังส่งกอรังดักส่วนใหญ่ของพวกเขาเข้าร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้อีกด้วยส่วนกอรังสวรรค์ขั้น8และกอรังสวรรค์ขั้น7ที่ยังเหลืออยู่นั้นก็ได้ส่งผลเทศเต่าจำนวนมากเข้าร่วมในสงครามครั้งนี้ไม่เช่นนั้นพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์ภูเขาโทฮามินและกอรังสวรรค์ขั้นเก้าทั้งสามแห่งคงจะต้องใช้เวลาจำนวนมากในการทำลายล้างบรรดาห้ามทั้งหมดและเพียงทางห้ามแห่งความมืดเราบุตรเทศเต่าจำนวนมากได้ทำการจัดตั้งรูปแบบกองทัพเป็นแนวนอนและพวกเขานั้นจะทำการสังหารบรรดาห้ามเมื่อใดก็ตามที่พวกเขานั้นค้นพบพวกมันและใช้เวลาเพียงไม่นานนักเราบรรดาห้ามนั้นก็ได้ถูกสังหารไปถึง3 ล้านตัวและพวกเขาก็ได้กำหนดขอบเขตให้พวกมันอยู่ใกล้กับอาณาเขตใกล้เคียงกับรังของบรรดาห้ามในทันทีในว่างเปล่าของพื้นที่ต้องห้ามและความมืดหัวของบรรดาห้ามนั้นได้ถูกลำแสงแทงทะลุผ่านหลังจากนั้นพวกมันก็ได้ตกตายไปเราบุตรที่เต่านั้นยังคงรุกหน้าอย่างต่อเนื่องและในที่สุดพวกเขาก็สามารถเข้าไปถึงสถานที่ที่ใกล้เคียงกับรังของบรรดาห้ามได้ในเวลานี้บรรดาห้ามนั้นพวกมันเหลืออยู่ประมาณ2 ล้านตัวและพวกมันเกือบทั้งหมดนั้นก็ได้กลับไปในรังของบรรดาห้ามจะเห็นได้ชัดว่าบรรดาห้ามเหล่านี้นั้นรู้ดีเป็นอย่างมากว่าถ้าพวกมันทั้งหมดจะทำการต่อสู้กันอยู่ภายนอกพวกมันทั้งหมดนั้นจะต้องตกตายอย่างแน่นอนมันจะดีกว่าถ้านำกอรังเหล่านั้นเข้ามาต่อสู้ภายในรังของแมลงต้องห้ามและพึ่งพาเขาได้เปรียบในการปราบปรามของแมลงต้องห้ามเพื่อทำการต่อสู้กับราบุตรเทเต่าเหล่านี้เข้าไปได้แล้วปราจารย์อีกทองคำได้กล่าวออกคำสั่งดังนั้นปราจารย์ตาธรรมะจึงได้ปล่อยให้บุตรเทเต่าของพวกเขาทอมีเข้าไปในรังของแมลงต้องห้ามและพร้อมที่จะต่อสู้กับแมลงต้องห้ามในรังของแมลงต้องห้ามเองและเมื่อบุตรเทเต่าของรังอื่นๆเห็นภูเขาทอมีและบุตรเทเต่าของพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์เป็นผู้นำในการต่อสู้ครั้งนี้พวกเขาจึงได้ติดตามเข้าไปในรังของแมลงต้องห้ามอีกด้วยณรังของแมลงต้องห้าม เราบุตรเทเต่าได้ทำการรังไหลเข้ามาและแมลงต้องห้ามจำนวนมากก็เริ่มที่จะโจมตีภายในรังของแมลงต้องห้ามนั้นความแข็งแกร่งของแมลงต้องห้ามทรงพลังมากกว่าโลกภายนอกส่วนความแข็งแกร่งของบุตรเทเต่านั้นพวกเขาจะลดลงสูงสุดถึง 30% อาจกล่าวได้ว่าในกรณีแบบนี้แมลงต้องห้ามประดับผู้บัญชาการนั้นสามารถทำการบกยี่บุตรเทเต่าผู้ยงคอพันได้ในทันทีและแมลงต้องห้ามระดับสูงก็จะสามารถบกยี่บุตรเทเต่าผู้แข็งสุดได้อย่างง่ายดายแต่อย่างไรก็ตามในที่นี้มีเราบุตรเทเต่าจำนวนมากเกินไปแต่แมลงต้องห้ามประดับผู้บัญชาการนั้นพวกมันไม่ได้มีจำนวนมากในขณะนี้และในทุกวันนี้แมลงต้องห้ามระดับหลอดนั้นพวกมันนั้นมีจำนวนน้อยกว่า1โลมานานแล้วและตอนนี้จะไม่สุดพวกมันนั้นก็มีเพียง 7-8 ตัวเท่านั้นและในขณะที่แมลงต้องห้ามประดับผู้บัญชาการนั้นพวกมันมีมากสุดเพียงแค่20 ตัวเท่านั้นซึ่งมันได้ทำให้ปราจารย์อีกรังคาและปราจารย์แห่งเตาธรรมะสามารถทำการหยุดยั้งแมลงต้องห้ามประดับหลอดทั้งหมดได้ในคราวเดียวและในขณะที่ปราจารย์ชิงโรและดาวบุตรแห่งอาณาจักรครึ่งข้างพวกเขานั้นมีหน้าที่รับผิดชอบในการสังหารแมลงต้องห้ามประดับผู้บัญชาการและผู้ตนระดับมรดแห่งอาณาจักรครึ่งขั้นนั้นก็สามารถที่จะสังหารแมลงต้องห้ามประดับผู้บัญชาการได้อย่างง่ายดายดังนั้นดาวบุตรแห่งอาณาจักรครึ่งขั้นจึงได้ทำการเข้าต่อสู้กับแมลงต้องห้ามประดับผู้บัญชาการและเย่เทียนเองก็ต้องเผชิญหน้ากับแมลงต้องห้ามระดับสูงเช่นกันถึงแม้ว่าบุตรเทพเต่าผู้แข็งสุดคนอื่นนั้นจะไม่สามารถชนะแมลงห้ามระดับสูงได้แต่เย่เทียนก็สามารถที่จะปกยี่แมลงห้ามระดับสูงเหล่านี้ได้อย่างง่ายดายงอฮารวงเย่เทียนได้ใช้หอกสันสวัสดทำการแทงทะลุร่างแมลงห้ามชั้นสูงในทันทีซึ่งมันสามารถสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับมันได้และหลังจากการโจมตีหลายครั้งแมลงต้องห้ามระดับสูงตนนี้ก็ได้เสียชีวิตลงความแข็งแกร่งของเรานั้นถูกระงับลงไปอย่างมากถ้าอยู่ในโลกภายนอกเรานั้นสามารถที่จะสังหารมันได้อย่างง่ายดายด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแต่จะได้ก็ตามเขาก็ยังคงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะสังหารแมลงห้ามระดับสูงสำหรับแมลงห้ามระดับผู้บัญชาการนั้นไม่ใช่ว่าเขานั้นจะไม่มีพลังมากพอที่จะไม่สามารถเอาชนะมันได้แต่มันเป็นเรื่องยากเกินไปที่จะสังหารมันในเวลานี้และในปัจจุบันการสังหารแมลงต้องห้ามระดับผู้บัญชาการนั้นมันก็เป็นหน้าที่ของเราบุตรแห่งจักรครึ่งขั้นซึ่งมันไม่ใช่หน้าที่ของบุตรเต่าระดับผู้แข็งสุดและเมื่อเวลาผ่านไปจำนวนของแมลงต้องห้ามนั้นก็ลดน้อยลงจะรวดเร็วและในไม่ช้าจำนวนของพวกมันก็ได้ลดลงเหลือ1 ล้านตนและในเวลานี้ต้นไม้แมลงต้องห้ามที่ต้องการที่จะผลิตแมลงห้ามออกมาแต่มันก็ไม่สามารถที่สร้างแมลงห้ามออกมาได้มากนักเพราะเนื่องจากมันนั้นได้ขาดแคลนพลังงานดังนั้นจึงส่งผลให้ต้นไม้แมลงห้ามเริ่มที่จะให้กำเนิดราชาแมลงห้ามขึ้นมาหากมีใครมาเห็นต้นไม้แมลงห้ามในเวลานี้พวกเขาจะสามารถเห็นได้ว่ารังไหมของแมลงห้ามจำนวนไปทั่วเริ่มที่จะเหี่ยวเฉาและกลายเป็นเถ้าถ่านในทันทีเพราะพลังงานของรังไหมแมลงห้ามเหล่านี้ได้ถูกเคลื่อนย้ายไปยังรังไหมของแมลงห้ามประดับราชาและด้วยการสังเวยแมลงห้ามจำนวนมากควบคู่ไปกับการทำลายต้นกำเนิดของต้นไม้แมลงห้าม มันจะสามารถเร่งปฏิกิริยาการกำเนิดของราชาแห่งแมลงต้องห้ามขึ้นมาได้และมีความเป็นไปได้ที่พวกมันจะสามารถให้กำเนิดแมลงต้องห้ามขึ้นมาได้ในที่สุดดังนั้นในไม่ช้าออร่าของต้นไม้แมลงต้องห้ามจึงได้อ่อนแอลงเรื่อยๆและมันก็ค่อยที่จะเริ่มเหี่ยวเฉาแต่ในขณะเดียวกันออร่าของราชาแมลงนั้นก็เริ่มที่จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและด้วยการเหี่ยวเฉาของต้นไม้แมลงต้องห้ามรังของแมลงต้องห้ามทั้งหมดจึงเริ่มที่จะเกิดปัญหาและการปราบปรามของรังโพธิเต่าก็ได้ลดลงเรื่อยๆเพราะต้นไม้ของแมลงต้องห้ามนั้นคือพลังงานหลักของรังแมลงต้องห้ามทั้งหมดหากต้นไม้แมลงต้องห้ามนั้นอ่อนแอลงรังแมลงต้องห้ามทั้งหมดนั้นก็จะประสบปัญหาเป็นเรื่องปกติแต่เผ่าพันธุ์แมลงต้องห้ามก็ไม่สามารถทำอะไรได้กับเรื่องนี้หากพวกเขาไม่เลือกที่จะทำเช่นนี้รังแมลงต้องห้ามแห่งนี้ก็จะไม่มีประโยชน์อีกต่อไปถ้าหากแมลงต้องห้ามทั้งหมดได้ถูกฆ่าตายดังนั้นพวกเขาจึงยอมให้รังของแมลงต้องห้ามทั้งหมดได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงเพื่อทำการกระตุ้นการเกิดขึ้นของราชาแห่งแมลงและด้วยความแข็งแกร่งของราชาแห่งแมลงต้องห้ามเมื่อมันที่กำเนิดขึ้นมาแล้วมันนั้นจะสามารถกอบกู้ของแมลงต้องห้ามทั้งหมดได้อย่างแน่นอนและเมื่อถึงเวลานั้นราชาแห่งแมลงที่เป็นผู้นำของแมลงมาเป็นเวลานานมันก็จะสามารถซ่อมแซมรังของแมลงต้องห้ามขึ้นมาได้และมันจะเป็นการที่กำเนิดของรังแมลงห้ามขึ้นมาใหม่ 800,000 ตัว 700,000 ตัว 600,000 ตัวจำนวนของแมลงต้องห้ามนั้นเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆดังนั้นความกดดันของรังโพธิเต่าจึงได้ลดลงเช่นกันและแล้วเวลาก็ผ่านไปประมาณ3วันในเวลานี้จำนวนของแมลงต้องห้ามนั้นมีน้อยกว่า100,000 ตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งจำนวนเหล่านี้ต่างก็เป็นแมลงต้องห้ามระดับสูงและการจัดการกับแมลงต้องห้ามระดับสูงทุกตนนั้นโดยพื้นฐานแล้วพวกเขานั้นต้องการบุตรเต่าระดับผู้แข็งสุดจำนวนมากกว่า10 คนเพื่อที่จะสามารถที่จะปิดล้อมและสังหารพวกมันได้ส่วนแมลงต้องห้ามระดับผู้บัญชาการนั้นพวกมันนั้นจะจำเป็นจะต้องรับมือกับเหล่าพุทธอาณาจักรครึ่งขั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งแมลงต้องห้ามระดับผู้บัญชาการที่ทรงพลังที่สุดมันยังไม่ได้รับบาดเจ็บมากนักเพราะมันนั้นทรงพลังไปอย่างยิ่งสำหรับสนามรบของแมลงต้องห้ามระดับรองแม้ว่าอาจารย์เอกทองคำและอาจารย์แห่งตาธรรมะจะสามารถสกัดกั้นแมลงต้องห้ามระดับรองได้แต่ความแข็งของพวกเขาส่วนใหญ่นั้นก็ได้ถูกปราบปรามลงในที่แห่งนี้ดังนั้นด้วยความแข็งของแมลงต้องห้ามระดับรองพวกมันจะสามารถร่วมมือกันในการปราบปรามบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นทั้งสองคนได้ดังนั้นมันยังเป็นที่ต้องใช้เวลาอีกนานก่อนที่พระอาจารย์อีกาทองคำและพระอาจารย์แห่งตาธรรมะจะสามารถสังหารแมลงห้ามระดับรองได้หนึ่งตัวแต่อย่างไรก็ตามเมื่อต้นไม้แมลงห้ามนั้นเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆมันก็เป็นเรื่องปกติที่พลังของอาจารย์อีกาทองคำและพระอาจารย์แห่งตาธรรมะจะเริ่มมีความแข็งมากขึ้นดังนั้นสถานการณ์ของแมลงห้ามระดับรองจึงเริ่มตกเป็นอันตรายและโดยไม่คาดคิดแมลงต้องห้ามระดับรองตนแรกก็ได้ถูกสังหารลงโดยพระอาจารย์อีกาทองคำและจากนั้นแมลงห้ามระดับรองอีกตนก็เริ่มที่จะรับบาดเจ็บสาหัสและมันนั้นเกือบที่จะตกตายเพราะช่องว่างความแข็งระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นมันมากเกินไป ปราจารย์แห่งเต่าธรรมะเร่งมือหน่อยพวกเราจะปล่อยให้ราชาแห่งแมลงออกมาไม่ได้ไม่นั้นมันจะเป็นปัญหาใจไปอย่างมากปราจารย์เอกทองคำได้กล่าวเร่งเราปราจารย์แห่งเต่าธรรมะก็รู้ดีว่าพวกเขาไม่สามารถให้ราชาแห่งแมลงต้องห้ามนั้นเกิดขึ้นมาได้ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นเพราะท้ายที่สุดแล้วความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นยังห่างไกลจากการเป็นคู่ต่อสู้ของราชาแห่งแมลงดังนั้นปราจารย์เอกทองคำและปราจารย์แห่งเต่าธรรมะจึงได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อมุ่งหน้าไปอย่างต้นไม้ของแมลงต้องห้ามแต่อย่างไรก็ตามเรามาจะห้ามประดับรอก็พยายามที่จะหยุดยั้งปราจารย์แห่งเต่าธรรมะและปราจารย์เอกทองคำด้วยทุกวิถีทางพวกมันนั้นทำแม้กระทั่งเอาร่างกายของพวกมันไปสกัดกั้นการโจมตีของปราจารย์ทั้งสองเพื่อทำการสกัดกั้นพวกเขาและถ้าหากเป็นเช่นนี้มันก็ได้มีบรรดาห้ามระดับปลอดอีกหนึ่งตัวที่ไม่สามารถรักษาการบาดเจ็บกับพวกมันได้และได้ตกตายลงในทันทีและในขณะนี้รังของแมลงต้องห้ามนั้นก็เริ่มที่จะพัฒนาลงอย่างต่อเนื่องนี่ก็เป็นเพราะรังไหมของราชาแห่งแมลงเริ่มทำการดูดซับต้นกำเนิดของต้นไม้แมลงต้องห้ามไปอย่างมากดังนั้นจึงส่งผลให้รังของแมลงต้องห้ามส่วนใหญ่เริ่มที่จะพัฒนาลงแต่แน่นอนว่าถึงจะเป็นแบบนั้นรังของแมลงต้องห้ามก็ยังไม่ได้ทำลายลงในเวลานี้ตุ้มคลื่นความผันผวนอันน่าสะพรึงกลัวได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งรังของแมลงต้องห้ามทั้งหมดซึ่งมันได้ทำให้บุตรเทพเต่าจำนวนมากถึงกับตัวสั่นนี่คือออร่าของราชาแห่งแมลงต้องห้ามไม่นะราชาแห่งแมลงกำลังจะเกิดขึ้นมาแล้วปราจารย์แห่งเต่าธรรมะได้ต่อดึงออกมาในเวลานี้เหลือแมลงต้องห้ามระดับปลอดเพียงแค่4ตนเท่านั้นและพวกมันทั้งหมดต่างได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนแมลงต้องห้ามระดับปลอดที่เหลือนั้นพวกมันได้ทำการตกตายไปแล้วดังนั้นในเวลานี้ปราจารย์เอกทองคำและปราจารย์แห่งเต่าธรรมะจึงได้ใช้สมบัติต้องห้ามแห่งความมืดบางอย่างเพื่อทำการกักขังแมลงต้องห้ามระดับปลอดทั้ง4ตัวทันทีเพื่อที่พวกมันจะไม่สามารถมาสกัดกั้นพวกเขาได้และพวกเขาก็ได้มุ่งหน้าไปที่ต้นไม้ของแมลงต้องห้ามในทันทีและในไม่ช้าพวกเขาได้มาถึงที่ตั้งของต้นไม้แมลงต้องห้ามและได้ทำการโจมตีต้นไม้ของแมลงต้องห้ามด้วยความแข็งแกร่งสูงสุดของพวกเขาในเวลานี้ปราจารย์เอกทองคำได้เปิดใช้งานสิ่งประดิษฐ์ดาพัดแห่งสวรรค์และได้ระเบิดพลังโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวออกมาซึ่งมันนั้นได้กระแทกเข้าใส่รังไม้ของราชาแห่งแมลงส่วนปราจารย์แห่งเต่าธรรมะก็ได้ใช้นาค่าตัวจักรที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งมันสามารถระเบิดโจมตีเต็มกำลังที่สามารถเทียบได้กับบุตรจากครึ่งขั้นระดับที่2เพื่อโจมตีไปที่รังไม้ของราชามาแรงอีกด้วยตุ้มแต่ทันใดนั้นเองรังของราชามาแรงก็ได้พิจะแตกออกและมือของแมลงสีม่วงก็ได้โผล่ออกมาและเมื่อเห็นมือของแมลงนี้สีหน้าของอาจารย์เอกทองคำและพระอาจารย์แห่งเต่าธรรมะก็ได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างมากราชาแห่งแมลงไม่ได้ตกตาแต่มันนั้นสามารถที่จะกำเนิดขึ้นมาได้จริงๆตุ้ม รังไหมของราชาแมลงได้แตกสลายออกอย่างสิ้นเชิงและราชาแมลงซึ่งมีขนาดครึ่งตัวของแมลงต้องห้ามระดับปกติก็ได้ออกมาซึ่งออร่าที่น่าสะพรึงกลัวของมันนั้นได้ตลบอบอวลไปทั่วทั้งอากาศซึ่งมันได้ทำให้ปรมาจารย์เอกทองคำและปรมาจารย์ตธรรมะถึงกับต้องล่าถอยออกไปมันยังไม่ได้ไปถึงขอบเขตมนุษย์อาณาจักรปรมาจารย์เอกทองคำได้แสดงความยินดีออกมาเป็นเรื่องจริงที่มันยังไม่ได้ไปถึงระดับมนุษย์อาณาจักรปรมาจารย์แห่งเตาธรรมะได้พยักหน้าเห็นด้วยพวกเราได้ทำการคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าไม่มีทางที่พวกมันจะสามารถให้กำเนิดราชาแห่งแมลงที่แท้จริงในรังของแมลงต้องห้ามในปัจจุบันแม้ว่าราชาแห่งแมลงต้องห้ามนั้นจะทำการกัดกินเจ้ากำเนิดและทำการสังเวยแมลงห้ามทั้งหมดรังไหมของแมลงต้องห้ามก็มีทางที่สามารถสร้างราชาแห่งแมลงที่แท้จริงขึ้นมาได้และราชาแห่งแมลงตัวนี้เป็นราชาแห่งแมลงระดับอ่อนแอเท่านั้นและความแข็งแกร่งของมันยังคงอยู่ห่างไกลจากการเข้าถึงขอบเขตมนุษย์อาณาจักรมันควรจะเทียบกับมนุษย์อาณาจักรครึ่งขั้นระดับที่2ในระดับสูงสุดเท่านั้นแต่พลังป้องกันของมันนั้นน่าสะพรึงกลัวมากกว่ามนุษย์อาณาจักรครึ่งขั้นระดับที่3และรองมาจากมนุษย์อาณาจักรเท่านั้นแต่มนุษย์อาณาจักรครึ่งขั้นระดับที่2ขั้นสูงนั้นมันก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเช่นกันและพวกเขาในเวลานี้ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะมันได้เลยแต่ก็แน่นอนว่าสถานการณ์เช่นนี้เป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุดแล้วหากเป็นราชาแห่งแมลงที่แท้จริงที่กำเนิดขึ้นมาพวกมันนั้นก็คงจะถูกสังหารในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเราจำเป็นจะต้องหยุดมันในเวลานี้ไม่เช่นนั้นถ้าหากมันทำการกลืนกินสิ่งมีชีวิตมากเกินไปแม้ว่ามันจะไม่สามารถกลายเป็นราชาแห่งแมลงที่แท้จริงที่มีขอบเขตที่เท่ากับพุทธอาณาจักรแต่ข้าเกรงว่าพลังการต่อสู้ของมันนั้นคงจะสามารถกลายเป็นพุทธอาณาจักรครึ่งขั้นระดับที่3ได้ซึ่งในเวลานั้นพวกเราก็คงไม่สามารถที่จะต่อสู้กับพวกมันได้ด้วยซ้ำปรมาจารย์เอกทองคำได้ทำการกล่าวเตือนข้าเองก็เห็นด้วยปรมาจารย์แห่งเตาธรรมะก็พยักหน้าเห็นด้วยดังนั้นทั้งสองจึงเรียกให้บุตรให้เต่าคนอื่นเริ่มที่จะหลบหนีออกจากรังมาทั้งห้าราชาแห่งแมลงได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วอย่างนั้นเลยเย่เฉินสามารถรับรู้ถึงออร่าของราชาแห่งแมลงได้ในระยะไกลและจากข้อมูลที่เขาได้รับมาจากเราพลอาณาจักรครึ่งขั้นสีหน้าเขานั้นก็ได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างมากแต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือนี่เป็นราชาแห่งแมลงในระดับอ่อนแอเท่านั้นและพลังการต่อสู้ของมันนั้นก็เทียบได้กับบทอาณาจักรครึ่งขั้นระดับที่2ระดับสูงสุดไม่เช่นนั้นพวกเขาก็ไม่ทางที่จะต่อสู้กับมันได้เลยถอนตัวเราบุตรให้เต่าได้ทำการเอาประจกออกจากรังของแมลงต้องห้ามซึ่งในเวลานี้จำนวนของแมลงต้องห้ามนั้นลดน้อยลงไปอย่างมากดังนั้นพวกมันจึงไม่สามารถที่จะจุดตั้งเราบุตรให้เต่าเหล่านี้ได้และในขณะเดียวกันปราจารย์เอกรังคำและปราจารย์แห่งเต่าธรรมะก็ได้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำการต่อต้านราชาแห่งแมลงเช่นกันและก็โชคดีที่ทักษะการต่อสู้ของราชาแห่งแมลงนั้นไม่ได้สูงมากนักและมันก็ไม่มีทักษะใดๆแต่พลังโจมตีและความเร็วที่บริสุทธิ์ของมันนั้นได้ไปถึงขอบเขตบริหารจักรครึ่งขั้นระดับที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่อย่างไรก็ตามปราจารย์เอกรังคำและปราจารย์แห่งเต่าธรรมะก็สามารถใช้ให้รับต้องห้าม และให้รับต่างๆเพื่อทำการหลีกเลี่ยงและสกัดกั้นราชาแห่งแมลงได้เท่านั้นและใช้เวลาไม่นานนักที่เหล่าบุตรที่เต่าทำการถอนตัวออกจากรังของแมลงต้องห้ามณด้านนอกของรังแมลงต้องห้ามเหล่าบุตรที่เต่าจำนวนมากได้ทำการหลบหนีไปทุกทิศทุกทางด้วยความเร็วสูงสุดที่พวกเขาสามารถทำได้และไม่กล้าที่อยู่ในที่นี้อีกต่อไปแม้ว่าบุตรแห่งจักรครึ่งขั้นจะกล่าวออกมาว่าราชาแห่งแมลงตัวนี้มีระดับที่เท่ากับบุตรแห่งจักรครึ่งขั้นระดับที่2ระดับสูงเท่านั้นแต่ความแข็งแกร่งของมันนั้นก็ยังแข็งแกร่งมากกว่าอาจารย์เอกทองคำและอาจารย์แห่งเต่าธรรมะไปอย่างมากและพวกมันจะมีความมั่นใจในตัวของอาจารย์เอกทองคำและอาจารย์แห่งเต่าธรรมะจริงๆส่วนเย่เทียนนั้นก็ได้ทำการพาเย่หยงเฉินเย่เฉิงเย่และคนอื่นออกมาเช่นกันไม่ว่าเขาจะอยากรู้อยากเห็นไปอย่างมากและต้องการที่จะคัดลอกพรสวรรค์ต้องห้ามของราชาแห่งแมลงแต่เขาก็ไม่กล้าที่เสี่ยงกับร่างกายหลักของเขาสำหรับร่างโคลนของเขาราชาแห่งความมืดเขานั้นยังคงแค่เฝ้าดูและไม่ได้รีบเร่งอะไรเพราะท้ายที่สุดแล้วถ้าหากตัวตนของราชาแห่งความมืดนั้นได้ถูกเปิดเผยมันก็คงจะไม่คุ้มค่าเป็นอย่างมากและหลังจากนั้นเพียงไม่นานปราจารย์เอกทองคำและปราจารย์แห่งตาธรรมะก็ได้แบกร่างที่บาดเจ็บของพวกเขาออกมาและด้านหลังของพวกเขานั้นก็มีแมลงห้ามสีม่วงอยู่ซึ่งมันก็คือราชาแห่งแมลงนั่นเองในเวลานี้ราชาแห่งแมลงโกรธไปอย่างมากและมันก็อยากที่จะสังหารกลุ่มโพธิเต่าทั้งหมดปราจารย์เอกทองคำและปราจารย์แห่งตาธรรมะไม่ได้ทำการสนใจกลุ่มโพธิเต่าคนอื่นในเวลานี้พวกเขาพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อทำการหลบหนีและในไม่ช้าพวกเขาก็สามารถที่จะหลบหนีจากราชาแห่งแมลงได้เพราะท้ายที่สุดแล้วความเร็วของราชาแห่งแมลงนั้นมันเรียบง่ายมากเกินไปเขาไม่ได้มีทักษะความเร็วใดๆดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่เขาจะสามารถไล่ตามปราจารย์อีกทองคำและปราจารย์แห่งเต่าธรรมะได้ส่วนบุตรเทพเต่าที่ทำการล่าชาหรือยังคงต้องการที่จะเฝ้าดูกระสู้จูพวกมันทั้งหมดก็ได้ถูกราชาแมลงสังหารลงและซากศพของพวกมันก็ได้ถูกกลืนกินโดยร่างของราชาแห่งแมลงและเปลี่ยนร่างกายพวกนี้ให้เป็นสารอาหารสำหรับการเจริญเติบโตในห้องเปล่าในพื้นที่ต้องห้ามแห่งความมืดร่างโคลนของเย่เทียนราชาแห่งความมืดยืนอยู่ในที่แห่งนี้และเขาก็สามารถรับรู้ถึงออร่าของราชาแห่งแมลงได้ในระยะไกลและมันนั้นก็เข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆในเวลานี้สมบัติทั้งหมดในร่างกายของเขาได้ถูกเคลื่อนย้ายไปร่างกายหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นถึงแม้ว่าเขาจะทำการตกตายในที่นี้มันก็จะไม่เกิดการสูญเสียใดๆเขานั้นกำลังรอการมาถึงของราชาแห่งแมลงอยู่และมีความสงสัยว่าราชาแห่งแมลงนั้นจะมีความสว่างอะไรบ้างในไม่ช้าราชาแห่งแมลงก็ได้พบเห็นเย่เทียนและมันก็เตรียมที่จะกัดกินเย่เทียนด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวพรสวรรค์ในการคัดลอกทำการสำรวจแต่ในนั้นเย่เทียนก็ทำการตรวจสอบพรสวรรค์ทั้งหมดของราชาแห่งแมลงพรสวรรค์ต้องห้ามหอกแห่งความมืดพรสวรรค์ต้องห้ามเกาะสีม่วงพรสวรรค์ต้องห้ามการรับรู้พรสวรรค์ต้องห้ามที่สำคัญทั้งสามอย่างนี้มันมีระดับที่มากกว่าไปต้องห้ามระดับกรอดตัวอื่นและโชคดีที่มันไม่ได้มีพรสวรรค์ต้องห้ามซ่อนเร้นอยู่ไม่เช่นนั้นภัยคุกคามของราชาแห่งแมลงตัวนี้ก็คงจะเพิ่มขึ้นหลายเท่า เย่เทียนไม่ได้พูดอะไรออกมาสักคำเขาได้ทำการคัดลอกพรสวรรค์ต้องห้ามทั้งสามนี้ให้ทันทีและทันทีที่เขาทำการคัดลอกพรสวรรค์ต้องห้ามทั้งสามนี้เสร็จสิ้นเขาก็ทำการยกเลิกร่างกายคัดลอกของเขาในทันทีซึ่งมันทำให้ราชาแห่งแมลงไม่ได้มีโอกาสที่จะกลืนกินร่างกายคัดลอกนี้ในเวลานี้ราชาแห่งแมลงงุนงงไปอย่างมากทำไมแมลงตัวเล็กตอนนี้ถึงสามารถหายไปต่อหน้าเขาได้แต่มันก็ไม่คิดอะไรมากมายมันได้รีบมุ่งหน้าไปล่าสังหารบุตรเต๋าคนอื่นต่อไปเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วครับผมเอาไว้มาชมกันต่อในตอนหน้าดีกว่านะครับว่าพวกเขาจะทำวิธีการใดในการกำจัดราชาแห่งแมลงกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดก็ขออภัยในนี้ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันเลยครับของครับ